ต่อไปนี้จะเป็นการสอบปลายภาคระดับ book สาม ส่วนที่สอง เป็นการฟังโจทย์แล้วใช้นิ้วมือในการบวกลบเลข จำนวน สิบ ข้อ สิบ คะแนน ซึ่งจะบอกโจทย์ต่อเนื่องจากข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบ นักเรียนจะได้ฟังโจทย์เพียงรอบเดียวเท่านั้น ดังนั้นนักเรียนจะต้องมีสติ มีสมาธิ และใช้นิ้วมือให้เร็ว และเขียนคำตอบให้เร็วที่สุด ขอให้ทุกคนโชคดีครับ เตรียมพร้อม เซตศูนย์ ข้อที่หนึ่ง สิบสอง บวกเจ็ด ลบแปด เขียนคำตอบไปเลยครับ ต่อไปข้อที่สอง เซตศูนย์ ยี่สิบสาม ลบสอง บวกเจ็ด เขียนคำตอบไปเลยครับ ต่อไปข้อที่สาม เซตศูนย์ สามสิบแปด ลบหก บวกสี่ เขียนคำตอบไปเลยครับ ต่อไปข้อที่สี่ เซตศูนย์ เจ็ดสิบเก้า ลบห้าสิบห้า บวกสอง เขียนคำตอบไปเลยครับ ต่อไปข้อที่ห้า เซตศูนย์ สามสิบสี่ บวกสาม ลบยี่สิบเอ็ด เขียนคำตอบลงไปเลยครับ ต่อไปข้อที่หก เซตศูนย์ ยี่สิบเอ็ด บวกสิบห้า ลบสี่ เขียนคำตอบไปเลยครับ ต่อไปข้อที่เจ็ด เซตศูนย์ หกสิบเก้า ลบสิบสาม ลบสอง เขียนคำตอบไปเลยครับ ต่อไปข้อที่แปด เซตศูนย์ ยี่สิบสาม บวกห้าสิบหก บวกแปด เขียนคำตอบไปเลยครับ ต่อไปข้อที่เก้า เซตศูนย์ หกสิบสอง บวกสิบเจ็ด บวกเจ็ด เขียนคำตอบไปเลยครับ ต่อไปข้อที่สิบ เซตศูนย์ สามสิบสอง บวกห้าสิบเจ็ด บวกสี่ เขียนคำตอบไปเลยครับ เรียบร้อยนะครับ